ทรัพย์ธนาคารราคาพิเศษนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านจริงสวยและก็ใหม่มากๆนะคะ บ้านในซอยเองก็มีไม่กี่หลังนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ จอดรถได้2คันค่ะ บ้านหน้ากว้างนะคะ แล้วก็ มีพื้นที่ด้านข้างนะคะ มีต้นไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ ร่มรื่นค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ของตัวบ้านก็มีพื้นที่เยอะพอสมควรสามารถต่อเติมได้อีกห้องหนึ่งเลยนะคะ มีประตูหน้านะคะ ประตูหลักเข้าบ้านนะคะ ประตูบานใหญ่สวยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ บ้านตกแต่งด้วยผ้าม่านอย่างดีนะคะ สวยงามค่ะ สภาพเหมือนใหม่นะคะ ห้องครัวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีประตูออกด้านหลังของบ้านด้วยนะคะ มีพื้นที่รอบบ้านนะคะ บ้านนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ได้ต่อเติมนะคะ บ้านสภาพเดิมๆเลยค่ะ ด้านล่างจะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะนะคะ ห้องกว้างประมาณหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างนะคะ เป็นห้องอาบน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านกว้างค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ เราอยู่ที่ชั้น2ของตัวบ้านนะคะ เราพามาที่ห้อง Master Bedroom ก่อนนะคะ จะเป็นแนวยาวนะคะ นี่ก็จะมีระเบียงบ้านนะคะ ชั้น2นะคะ บรรยากาศค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านด้วยนะคะ นี่ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็มีพื้นที่สวนนะคะ ด้านข้างบ้านนะคะ ค่ะ Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีตู้กระจกนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ หลังนี้สภาพดีมากๆนะคะ Grand Britania นะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแชร์สำหรับห้องนอนที่2และที่3นะคะ นี่ห้องนอนที่2นะคะ ติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ และห้องนอนที่ 3 นะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเมนของโครงการนะคะ เข้ามาจากหน้าโครงการแค่นิดเดียวนะคะ เข้ามาที่ซอย 12 นะคะ บ้านจะอยู่ด้านซ้ายมือในซอยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เพิ่มเติมกัน